มันมีมวลอะไรก็ไม่รู้อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวหายใจไม่ได้อะจะอ้วกเวียนหัว
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ เราจะมาเล่นลูกบอลดึงๆที่สามารถเอาคนเข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็เล่นอยู่ในน้ำเนาะใช่
อ๋อ อยู่ในลูกบอลแล้วโยนลงน้ำ
เข้าไปแล้วนะ เอาเข้าไป
ครับผม ระวังปลาตอดนะครับ ตอนนี้เริ่มสูบลมเข้าไปในลูกบอลที่พี่วิกอยู่แล้วนะครับผม เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ น้าโอก็อยู่ในมั่นคงเลย
ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ในเสียงกล้องมากนะคะ อยู่ในเครื่องสูบลมนะคะ จะมีเครื่องสูบอยู่ตรงนี้เห็นเปล่า แล้วมันก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป่าหัวพี่วิกดี ตอนแรกนะ จะแบบเข้ามาแล้วแบบว่า มันยังไม่มีลมเนาะ มันก็จะแบบว่าบี้บี้แบนๆนะคะ จนตอนนี้มันเริ่มมีลมแล้วแต่มันยังไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวพอพี่ออกไปข้างนอกมันจะเห็นชัดขึ้นนะคะน้าโอกำลังถือกล้องข้างนอกอยู่เนาะ เราสลับกันนะคะ แอบเสียวเบาๆเนี่ย
ตอนนี้พี่วิกก็เข้าไปอยู่ในลูกบอลแล้วนะครับตอนนี้ลูกบอลเริ่มตึงแล้ว เจ้าหน้าที่สูบลมลงไปจนแน่นแล้วครับแล้วพี่ก็อยู่ข้างในนั้นกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ตอนนี้ปิดเรียบร้อยปิดผนึกพี่วิกไว้ในลูกบอลเรียบร้อยแล้วครับ จะส่งพี่วิกลงให้ปลาตอดแล้วทันที พร้อมไหมพร้อม พี่วิกกำลังพยายามหาทางทรงตัวอยู่ตอนนี้ว่า จะยืนยังไง จะเล่นยังไง ตอนจะลงไปบอกว่าเดี๋ยวจะโทรศัพท์ไปถ่ายด้วยสบายๆ ไม่มี ยังครับยังทุลักทุเลอยู่ครับ ตอนนี้พี่วิกำลังทรงตัวพยายามหาที่ยืนอยู่ เกือบได้แล้วเกือบได้ละเกือบได้ละ กลับมาทำไมออกไป ก็น่าสนุกดีนะโอ้ยังไม่ได้เข้าเลยยังไม่เคยเข้าด้วย เรามาเล่นกันที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะครับวันนี้วันอาทิตย์แดดร้อนมากแต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะในนี้อยู่ข้างๆอควาเรียมเลยน้องเห็นอควาเรียมไหมเนี่ยอยู่ข้างๆอควาเรียมเลยนะครับ มีสระน้ำอันแรกเริ่มยืนได้แล้วเริ่มยืนได้แล้ว
น้องๆจะเห็น ไหมว่าพี่วิกอยู่ในเนี้ย มันจะใสๆนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นภาพใต้น้ำเนี่ย เราจะเห็นแบบว่าเหมือนเรานั่งอยู่ในน้ำเลยนะห่างกันแค่แบบพลาสติกกั้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลยเพราะว่าวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในนี้มันทรงตัวไม่ได้พี่วิกพยายาม จะยืนขึ้นแล้วมันยืนขึ้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะลองยืนอีกที น้องๆค่ะ พี่วิกจะบอกว่าพี่วิกพยายามยืนนะมันยืนไม่ได้
พริก พริก ปลา รอบหนึ่งก็จะ10 นาทีนะครับให้ นักท่องเที่ยวลงไปตะเกียกตะกายอยู่ข้างในเสร็จแล้วหมดรอบนะครับผม ดึงกลับมาเราจะช่วยเขาขึ้นฝั่งได้ยังไง ตอนนี้ชาวประมงจับปลาพยูนได้ตัวหนึ่งนะครับผม เย้ โดนปลดปล่อยแล้ว มาสัมภาษณ์ความรู้สึกสดๆกันหน่อยครับ มานี่มานี่มานี่
ป่า น้องมันโคงเพลงโคงเพลงมากเลยอะ
ต้องสัมภาษณ์สดต้องสัมภาษณ์สดเดี๋ยวความรู้สึกจะจางหายไปเป็นไงบ้างครับผม
ดูเหงื่อพี่ดิ เต็มหน้าเลยอะ
พี่เล่นน้ำต้องสดชื่นนะครับพี่
ไม่ได้โดนน้ำเนอะ มันร้อน มันมีมวลอะไรก็ไม่รู้อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวหายใจไม่ได้อะจะอ้วก เวียนหัวอะ เหงื่อร่วงด้วย
สภาพจริงเหมือนไปขึ้นเรือชาวประมงมานะครับ
ไม่ไหวอ่ะ
ตอนนี้พี่จะเป็นลมนะครับจะอ้วกแล้ว
คลื่นไส้อ่ะจะอ้วกอ่ะตอนนี้คือ โอ๊ยพูดไม่ได้
เหมือนขึ้นเรือหรือเหมือนอะไรครับ หรือว่าเพราะมันยืนไม่ได้มันเสียศูนย์ตลอดเวลา ยืนไม่ได้เลยครับยืนเฉยไม่ได้เลยครับ ตอนนี้หลังจากพี่นั่งพักไปสักหน่อยแล้วนะครับตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างครับผม
กินน้ำไปแล้วนิดนึงนะคะก็ดีขึ้นค่ะเหมือนหายใจโล่งขึ้นคือจะบอกว่า
ครับผม
เมื่อกี้
ที่เจ้าหน้าที่ก็เป็นห่วง
พี่เขามาถามน่ารักมากคือเมื่อกี้มันเข้าไปแล้วเหมือนกับว่าเราทรงตัวไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเราเสียศูนย์เราพยายามจะยืนหลายๆครั้งจากที่แบบน้าโอถ่ายพี่คิดว่าน้าโอน่าจะเก็บภาพไว้แล้วพอพี่พยายามยืนนะคะมันยืนไม่ได้
เวียน
ยืนไม่ได้แล้วก็แบบว่า มันตีลังกา มันหมุนไปหมดอะเหมือนอารมณ์เหมือนพี่วิกว่าเหมือนคนอยู่ในเรือค่ะ แล้วเรือมันโคลงเคลงอะเราควบคุมอะไรไม่ได้ เหมือนน้องๆนั่งเรือนานๆแล้วก็เวียนหัวเมาเรือใช่ไหมคะ อันนั้นอาการเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าอันนี้ยิ่งกว่า เพราะแบบนั่งเรือมันยังนั่งเฉยๆใช่ไหมคะ เรา control ข้างนอกไม่ได้ แต่เรา control ตัวเราเองได้ ถ้านั่งเรือถูกไหมคะ
ถ้านั่งเรือใหญ่ใช่
เรานั่งได้ เรานั่งเรา control ว่าเรานั่งได้ แล้วก็เรือโคลงเคลงแต่อันเนี้ย น้ำก็โคลงเคลง อีตัวที่เป็นลูกกลมๆบอลๆก็โคลงเคลง ต่างคนต่างโคลงเคลงก็เลยแบบมึน แล้วก็เหมือนข้างในบอลก็แทบจะไม่มีอากาศหายใจเลย เพราะว่า มันปิดหมดอะค่ะน้องๆเพื่อให้น้ำเข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะได้กลิ้งได้อย่างสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเล่นแป๊บๆน่าจะได้แต่แบบพอเล่นนานสักแป๊บหนึ่งอากาศไม่มีหายใจ เหนื่อยด้วย ดันเล่นกลางแดดจ้าๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย สภาพก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ย
เล่นอีกไหมครับ
ไม่ไหวน้องๆ
ไม่เอาแล้วนะครับ
คลื่นไส้คลื่นไส้จริงๆ คือพี่วิกรู้สึกเหมือนจะอ้วกตลอดเวลาเลยอะ นี่ยังดีนะที่พักไปแล้วอะไรเงี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวนี้เราพอแค่นี้เราย้ายฐานกันดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวย้ายฐานไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่านะคะ แต่สำหรับน้องๆที่สนใจ ก็ได้นะเป็นความสนุกสนานอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่า
เด็กอาจจะมันก็ได้
เด็กอาจจะสนุก
คนแก่อาจจะแบบ
ไม่ได้แก่นะโอ
คนอายุมาก
แต่เล่นแนะนำให้เล่นแป๊บเดียวนะคะ เพราะข้างในยังไงอากาศหายใจก็ไม่เพียงพอแหละ
ครับร้อนด้วยเนาะครับโอเค
ใช่อากาศร้อนด้วยเล่นเย็นๆเนาะ บ๊ายบาย
รักษาสุขภาพด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
หน้ามันมากเลย